สบายดีตอนเช้าสบายดีประสบก่อนบุงในโพเซเว่นอีเลเว่นกลัวเขาเซเว่นอีเลเว่นผมบริการทันทีมีครบถ้าอยากได้ยังซื้อเอาบุกต้องไปหัวตารางตลาดเข่าวกินก็มีอีกครบขบพี่น้องมีครบเลยนะกินน้มหวานพี่น้อง รม like <sk ันโบไปเห็นไละเชียงนั้นละลามเดินหนึ่งไปร้องมือเดินไปอกนนึรเอ้เดินละหาเเนาะยัวไปเลยอดเอาเลยลูกกคนจังนามจังใหญเียวใส่ได้เลี้ยีมเลียงมาใส่บริได้ได้เบิ่งนี่น่จังหายไปใส่นี่มือนาโบเฮตโตหนึ่งเขาว่ารถเยียบ มื่อนักกบเฮตตัวหนึ่งเขาว่ารถตั้มบนทันใต้ตเขาอุม้มเสลดไปเออมันะะออะจะบเหตอตุตกตาตัวหนึ่งน,น,<อ>นี่เดียวดงีวานหวานกาแฟแส้วอืมิบน่อยป้าวีแต่เศ้าปุกินนมหวาน

แม่พ่อ <overst> ซื้อแม่พ่อซื้อหลายท้งสิบพัน จะเศร้าขึ้นไม่เคยซื้อน้ำหวานขอบคุณและพี่สั่งอีกเจลเมนดา อยากหวานชนีดขาดหวานขาดน้ำตาลถั่วดำมาไม่เอิญถั่วดำผีดดำถ้ากินขา้าวเส้าแล้วบอ,อเห็นัน ขวดแล้วมันเห็ดปอขึ้นส่อเห็ดปอไปเนอะ Kín mẹ cho kinh nhân mẹ mẹ cho kinh nhàng เมื่อไปวัยหนึง่งต่อไปกินกาแฟเสียดายได้ไดกำลังกินกาแฟข้าผัดมาขายเครื่องก็เลยซื้อน้ำหวานทงหนึ่งกินผู้เดียวแล้วก็ซื้อให้แม่นะแม่กินอยู่ในเฮือนเราควรจะมากินกาแฟแบบนั้นบนะึ้งบึงจะมาดังจัะ ขิดนะแม้กหมานี่ยมกหมาตัวนี้เขาสื่อหัวแสนไฟโปรดัดเนี่ไปเห็นฟื้หมูกเก่า มันมีโขบได้กลอนหม้อย่าทิ่มได้ปึ่ม,มนี่เลยมั้นไ<ะ>ม่ได้เขาจะเก็บไปอ่านน่ครับ ฮะก็เก่ง่าอยู่ปะมันี้วันหยังเออเบื่อม์้งไหมฮะชีส่งให้เห็นเฮดม่คะเห็นเด้อเฮดปวกเด้อทำได้เด้อเอาเมื่อสองหาสองใบโอเคจังไ้ส่งให้กำลังไล่น่ะสดอยู่ เดี๋ยวสิทรงอ่ะเออเออเดออแซดบอกมันโลซากินหวานน้ำกินกาแฟลราคมป่าถุงเจ้าฟอลก็แล้กดแชร์กดคอมเมนต์ทรงมินินี่เนี่ยเด้อตอนเศร้าเนี่ยบ่มียังถุงเจ้าเลยคอยกันเมื่อไงผู้ไปหาหน่อไม้อีกแขนมือปึ๊บ บาทเมื่อพีนอ่น้องเลยน้องไม่ก็ยังไปทานแกงว่าสิแกงกินตอนเที่ยงนี่แหละจแกหน่อยพราะอะลรอาบน้ำเอาไน่แล้วแหละสิลงไปสู่น้องกินเขากินยังแลงตอนบ่ายสองเขามีธุระมีธุระไปยานาเวียรมาติดตามกันเดี๋ยวบอกค่อยสไปซใส่ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สองมินอินนี่เนี่ยเด้อแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย